ไป
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เย็ก
เอา
สบายดีสบายดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาสาวเชียงขวาง Channel มื้อนี้เนาะพิเศษเลย มุกดามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ว่าจะมาเล่นกิจกรรมนำกันเนาะก็คือตอนนี้ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วทุกคนเป็นประมาณ
ได้
เมา
สิบสองโมง
สิบสองโมงแล้วนะตอนนี้
เนาะเพราะว่าต้องมาเล่นเกมอันนี้ก็คือเฮาจิเว้าว้าเฮาจิเว้าอันนี้เนาะอ่านเว้าคำศัพท์ของภาษาไทยแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ว่าเฮาเว้าแล้วมันจะถูกบ่หั้นน่ะเออ
ว้าว
นี่ว้าว รู้สึกบ่ว้าวรู้สึกเริ่มบ่ว้าวเนาะ
ปอม ว่าแบบปลอมกันนั้นบ่
เดี๋ยวขอแนะนำตนเองก่อนเนาะ
สวัสดีข้าพเจ้าชื่อเปเล่เดอหรือว่า
โดย
you can call me Perry นะ
เอ่ออันนี้เป็นดารานักแสดงเนาะ
สบายดีกระต่ายเด้อกระต่ายมินิแรบบิทนะ
อ่าอันนี้เป็นสาวยูทูบเบอร์เป็นสาวอ่ากันบินลาวเนาะทุกคนเออ
สาวแตด อุแตด อ่าสาวอุแตด
ว้าว
<laughs> อ่ะวันนี้เฮามาเริ่มเนาะเดี๋ยวมุกดาสิเริ่มเว้าก่อนเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเว้าหมูหมึกกุ้งตัวนี้ฮันสิให้เว้าไวแล้วก็ให้เว้าสามเทื่อพร้อมกันหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งนี่เด้ออ่ะ
เอา
อ๋อ
เอา
มัน
โลกมึงก่อนแม่เนาะ
บ่บ่ค่อยเว้าแล้วสุเจ้าแหละค่อยเป็นคนเมน mentor อ่ะ
เอาเลยวะนี่ เอาเลยวะ
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึก
เว้า
เว้า
กุ้ง
เว้า
ไวๆเว้า
หมูหมึก
ไว
ไวๆ
กุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
บ่แม่น
ๆสามเทื่อสามเทื่อ
หมูหมึกกุ้ง
บ่ได้แล้วเด้อ
หมู หมึกกุ้งกระทือเด้
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
อ่าเว้าเว้าไวๆสามเทื่อบัด
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
<laughs>
ได้ผ่านบ่เนี่ยจักเปอร์เซ็นต์
เออได้อยู่เจ็ดสิบ
เออเอาเราเรากระต่ายเอา
เออที่ว่านั้นอยู่อ่ากระต่ายหมูหมึกกุ้งหมู
เอาซาซาก่อนซาก่อน
ลองเด้อ
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
อืม
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
เอ
นี
อ่เลิศ
เอาเราคือใด
<laughs>
ฮะเราเราได้ร้อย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 
เขามี skill พิเศษ
เออ
เปอร์เซ็นต์นั่นเนาะอ่ะทุกคนเชียร์
จริงนะ
M ใดเนาะอันนี้ M หนึ่งอันนี้ M สองเนาะทุกคน
อ่ากดไลค์กดแชร์เนาะ
คอมเมนต์มาแล้วก็ต่อมายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
โอ้ตัวนี้
โอ้ย
ตัวนี้ยากหน่อยหนึ่ง
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
เอามาเรียนจากสี่ห้า
ยักษ์
ไล่ยักษ์เล็ก
คำแหละมาจึงมาจึงอันนั้น
ยักษ์ใหญ่
อืมบ่เอาเด้อสามเด้อเอา
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เยก
เออ
ห้าเอาห้าคำเด้อ
<laughs> ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เยก
ยักษ์ ยักษ์ใหญ่โอ้ยไม่เอ้ยยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
ไล่ยักษ์เล็กอืม
ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ไหลไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กโอ้เดี๋ยวตอนนี้แหละ
อันนี้ fail เลยเด้ออันนี้เด้อ
อุ้ย ลองดู อันนี้ก็อยากยากเลย
เออยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
บายบายก่อนนี้เด้อ
อ่า หนึ่งสองสามไป
ไป
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เย็ก
เอาตลกเนาะ
ยักษ์เล็ก
เอาไหม
เออเอาอีก
อย่าไก่ปากหลาย
อีก ยักษ์ยักษ์ใหญ่
อย่าไก่ปากหลาย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กลักยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เย็ก
เออ เอาต่อต่อต่อ
โอ้แสดงว่าบ่ได้แล้วคำนี้คำบ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้อันนี้บ่ได้ข้อนี้บ่
มี
แสดงว่าสกระต่ายชนะไอ้เท่านึงเนาะ
ได้
อืม
อันนี้เด้
อันอันนี้ fail fail ทั้งสอง
ฟะ เสมอป่ะเออโอเคโอเค
อืมเฟลเฟล
แบบว่าอันนี้ได้หนึ่งคะแนนอันนี้ยังได้ศูนย์คะแนน
อ่า โอ
นี่หนึ่ง
อยู่เนาะทุกคนเนาะ
เค
คะแนน
อ่าต่อมาเนาะก็คือระนองระยองยะลา
อีกแล้วคำนี้ หากระเป๋าลิ้นๆมามือเช้านี่แหละ
ละนองละนองละนองละยา
มา
อ่า
ระยอง
อ่า
ละนองยะรา
อ่า ละนอง
ละนองระยองระยาระนองระนองระยา
อันนี้บ่แม่น
ระนองระยองระยาระนองโอ้ <laughs> หลวน อ๋อ
อันนี้เริ่มพูว่าหลัวแท้หรือว่าหลัว
ละนองระยองระยา
ลองลอง
นะ
ละนองระยองระยาโอ้มันบอกไปแล้วมันนั่นเลย
เนอ ระนองระยอง
ระยองระยา
ยะลา
ยะรา
มีหันลิ้นอีกว่ะมีหันลิ้นอีกวะ
ยะลา
บ่บ่มี
นี่
อันบ่หันก็ได้ละนองก็ได้ละนองละยองยะลา
ละ ละ
อันอันนี้เอาเอาสาม
เอ้ยบ่แม่น
นอง
สามอันยะเอาไปไว
ละนอง ละนองละยองละยา
เออถึงแล้วถึงแล้ว
ยะยะลา
ยะลา
ยะลาอืมอ่ะ
ละนอง
อ่ะละนอง
ละนองละยองละยา
ไป
ไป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 
ละนองละดองละยา
เอาต่อต่อ
ละนองยะนองละลา
ไม่ไกลโพดไม่ไกลปากโพด
ละละนองละยองละยา
ละนองระยองระยา
ยะลา
ยะลา
เจ้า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 คำนี้เจ้าเจ้าเจ้าบ่ได้บ่ได้
ยะลา
เจ้าเลยทุกคนทุกคนลองลองว่าเบิ่ง
เอาลองมาลิ้นๆกันบ้าง
ลองเว้าเบิ่งลองเว้าเบิ่ง
เออ ละนองยะยองโอ้ยละนองระยองยะลาเด็กเล่นเหล็กดัด
ล่าสุด
เด็กเล่นเหล็กดัดซะ
หึ
มันคือสิง่าย
เด็กเล่นเหล็กดัด
อ่า
เด็กเล่น
เด็กน้อยลิ้นเหล็กดัด
เออ
เด็กเล่นเหล็กดัดเด็กเล่นเด็กดัด
อืมอ่ะ อันนี้ซ้อมเอาเลยบัดนี้หนึ่งสองสาม
เด็ก เด็กเล่นเหล็ก
ไวๆเด้อ
นี่ก็
เด็กเล่น
เหล็กดัดอันเหล็กมันดัดนะนะ
เด็กเล่นเด็กเล่นเหล็กดัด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 หน้าได้
เออ เออ เออ
โอ้
เออมันต้องมันต้องจินตนาการก่อน
ได้ได้ได้เออได้หนึ่งคะแนนละ
เออ
ข่อยเด้อ
คำสุดท้ายเด้นั่น
เอาใหม่เอาใหม่
เด็กเล่นเหล็กดัด
เด็กเล่นเหล็กดัด
มันต้องจินตนาการไปนะ
อืม
เด็กเล่นเหล็กดัด
อ่า
เด็กเล่นเหล็กดัดเด็กเล่นเหล็กดัดเด็ก
อีกอีก
เออ
เล่นเด็กเหล็กดัด
อีกอีก อีกอีกอีก
อีหยังวะ
เอายอมยอมแพ้บอกบริจะเอาอีกครั้งหนึ่ง
ยอมยอมยอมแล้ว
อาสนะตีนี่นะ
โอ้ยอมแล้วแล้วสุดท้าย
อาสนะตีตัวนี้นะ
สุดท้าย ได้ได้จะคะแนนวะ
อุ้ยเสมอตัว
อ่ะอัน
ก็เสมอกันเลยเนาะ
เสมอเสมอ
อันนี้หนึ่งหนึ่งบอกเสมอกันเย้แต่ว่าบ่ได้มอบรางวัลให้ใคร
อืม เอา
โอ้มีรางวัลวะนี่
รางวัลนึง
ทุกคนเออ
มาอีกข้อสุดท้ายสินะ
อยากอยากได้อันมีแต่ว่าทุกคนอยากให้รางวัลผู้ใดก็คอมเมนต์มาเนาะทุกคน support สปอนเซอร์เข้าได้เนาะทุกคน
อันนี้ อันนี้ เอ็มหนึ่งเด้อ
อันนี้ เอ็ม หนึ่ง เพเลเนาะ
เอ็มสอง
อันนี้เอ็ม สอง กระต่ายเนาะทุกคนเนาะ
เอากดคอมเมนต์มาเด้อ
กดคอมเมนต์มาทุกคนเสีย M ได้แบบเออนี่ทุกคนคลิปนี้มุกดาสาวเชียงขวางขอบใจทุกคนหลายๆเด้อร่วมดิ้นกิจกรรมเนาะ
ขอบใจขอบใจไปนอนก่อน เมื่อกี้ไปนอนไปปลุกมาไหม
เดี๋ยวอืมอะไร
นอนนอนสอง
สองโมงแล้วตอนนี้นะ
ไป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 
สิบสองโมงแล้ว
เนาะแล้วคลิปนี้มุกดาสาวเชียงขวางลาไปก็ถ้าทุกคนอยากให้มุกดามาเล่นเกมแบบนี้เป็นประจำเนาะสามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกดาเด้อบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย